เอาออก่อนเอาออก่อนมึงจะเย็นเยน <c oughs> รู้ว่ารอนานมึงจเย็นก่อน <c oughs> นี่ยังไงอะนั่ทขโมิจไปรอเพื่วะมึงทำไมตอนที่กูเห็น <c oughs> มันเาไม่ได้แบบนี้วิาชานนี้แหละ <c oughs> เดี๋ยวนะเราต้องเสียบปลั๊กก่อน,นองัวนเราควรอ่านเมนูไหมนี่ไงเมนูนี่ก็คือหมายเลขที่หนึ่งใส่น้ำ ใส่น้ำลงไปแล้วต่อไปเราจะต้องใส่หมายเลขสองขนขนขนทำไมไม่มีควันออกมาวะมันไม่มีควันออกมาคือปกติวะเพิ่มพลังวิเศษด้วยน้องดาวต่อไปใส่ขนให้น้องเลยเราเดินต้มวะต่อไปเราจะเพิ่มความขนปลุกปุยให้น้องนะคะทุกคนุ เป็นสีเพชรที่อยู่บนหัวน้องนะคะเพิ่มพลังให้น้องเชี่ยมันไม่ละลายวะต่อไปเราจะตั้งชื่อให้น้องน้องเลิฟดุ๊มควันอันนี้คือครบแล้วเนี่ยเหลืออีกอันนึงซุ้งทำไมมันมีควันออกมาจากตรงนี้้ยคนอ๋อ อเรอาเข้าใจแล้วกูเราเล่นย้อนหลังอยู่เอางี้นะยังไงต่อสั่งอีกขังไหมโ้ยนารักมากน่ารักมากพอวมจะดังอะไรเยอะแยะหลยขอ2ครั้งแล้วก็ขอพรหากอัญมณีสว่างเป็นสีเขียวจะเป็นจริง ขอให้สุงรับรลักการในปีนี้อันนี้คือแย่กว่าเดิมมั้งล้างหน้าทาสบู่ทาเซรั่มขายดีกว่าครับ